สำหรับใครที่กำลังมองหา ID Free Fire ราคาคุ้มๆถูกๆวันนี้เนี่ยผมมีร้านดีๆมาแนะนำครับผมร้านนี้เลยเพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ID บริการนะครับร้านเขาขาย ID ราคาหลักร้อยเป็นต้นไปนะครับส่วนใครที่แบบว่าอยากจะขาย ID นะครับทางเพจยังรับซื้อ ID ด้วยนะครับพร้อมจบในราคาสวยๆนะครับระวังการแอบอ้างด้วยนะครับเพจจริงจะไม่ทักหาใครก่อนนะครับและจะไม่ใช้เฟซส่วนตัวในการทักไปนะครับเพจจริงคนติดตาม 50,000 กว่านะครับไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอน 100% ครับผมลิงก์เพจใต้คลิปนี้ครับใครสนใจทักไปได้เลยสำหรับใครที่อยากดูอุ้มเมอร์เล่นแบบสดๆนะครับหรือว่าอยากจะเล่นกับอุ้มเมอร์นะครับสามารถตามมาได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ stream กับทุกวันนะจ้าอย่าลืมตามกันมาเยอะๆนะครับมาพูดคุยกันเนาะ เอาเลยครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาขี่รถทั้งเกมครับโดยไม่ใช้ปืนนะครับทุกคนฟังไม่ผิดครับ และก็ไม่ถูกด้วยครับ มีรถปะ
หาย
นี่พี่มีรถอยู่พี่มีรถอยู่มาขึ้นกับพี่น้อง พี่รออยู่พี่รออยู่อาร์มมา
ไม่กระเป๋าแล้วพี่
เฮ้ยมันมีตัวด้านหน้ามันมีตัวด้านหน้าอาร์ม
เฮ้ยพี่เป็นตัวข้างผมเป็นตัวข้างผม
ขึ้น เฮ้ยมันขึ้นมาด้วย ไปด้วยกันนี่หนุ่มยังมึงไปทิ้งเอ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
โอ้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 
โอ้ไม่ ไปอาไป โอ้มันยิงแล้วว่ะ ไม่นะ แตกเลยแม่งโอ้เกิน ให้พี่ขับป่ะ เฮ้ยมีตัวมีตัวตาย มารอมันมาแน่ โดนประตูแน่ อันแน่ไม่รู้สเลียไม่รู้สเลีย เฮ้ย ปึ๊บโอ้โหเฉียดชนนิดเดียว มันขี่รถเหมือนกันว่ะ
เป็นมา
เฮ้ยจะชนเราตามมาตัวนี้ตามมา อย่าเกิดก็ตามมาแค่นั้นแหละ
ไอ้ยมือซ้าย
เฮ้ยมอไซค์อาร์ม
โอเค
เฮ้ยมีตัวบ้านเนี่ยอาร์มเดี๋ยวพี่ชนเอง
พี่ชนเลยพี่ชนเลย
เป้ง เป้งเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวพี่ซ้ำดีกว่า เส้นทางที่ฝันคือทางกลับบ้านคือเส้นเดียวกัน เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อันนี้เศร้าเกินไปแล้ว สปอร์ตตัวนี้มันจะไปไหน
เราต้องชิดขวาชิดซ้าย
ข้ามมาเลยวะ
ชิดซ้ายชิดขวาเลย
แต่นนเอ้ยไปขึ้นกับมันดีกว่าพี่อยากเนียนว่ะ
ไม่ต้องสาวไม่จะต้อง
เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ มันไปไหนแล้วอ่ะเอาหายเฮ้ย
เฮ้ย
เอาไปไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยว
หาย
เฮ้ย ทำไปเล่นไปเอ้ามันหายไปไหนอ่ะเมื่อกี้
พี่ผี
เฮ้ยมีคนชุบกันมีคนชุบกันอันน่าเฮ้ยไอ้บอย อ้าวชุบกันเหรอชุบกันเหรอน้องสาวเฮ้ยไปชนมันหน่อยน้องเออไม่ต้องเกิดไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน <laughs> มันดาววะน่ะดาวแล้วใช่ปะ
เออ ตาย
เออมาดิเอ้ยมีตัว snipe มีตัว snipe ตรงเนินตรงเนินตรงเนินด้านล่างด้านล่างเฮ้ยมันเสามันอยู่เสามันอยู่เสาพี่เห็นละมันอยู่เสามันอยู่เสา
เอาเลยเอาเลย
ขามันงานเนีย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 นเอ้ยต้นไม้ก็มีใช่ปะเฮ้ยมันเป็นลิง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 ชนเลยมาดิไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน snipe หรอ snipe หรอ snipe หรอ <laughs> ดาวอีกตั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 ว
ไปไกลแล้ว
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินตัวนี้ไม่ต้องเดินเฮ้ยกระโดดน้องๆ <laughs> ไปค้างบนป้ายเอามันโดดมันโดด เอาลงไม้ซ้ำทำไมน้องน้องลงไม้ซ้ำทำไมครับ เอาพี่ซ้ำมันไม่ได้วะไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
มันอยู่ตรงเสาอะตรงเสาตรงเสาตรงเสา
เอ้ยมันยังไม่ตาย
เฮ้ย มันอยู่เสามันอยู่เสามันยังไม่ตุย <laughs> เอ้ยมาระวังระวัง ไม่นะ บีจะฆ่ามันเอาเหรียญ ตัวนี้มันต้องเจอกันสักตั้ง
จะขโมยรถผม
มาดิมาดิมาดิ แตน แตนไปละจ้าหมอ แนน
พี่เขากำลังกลับมา
แนน เฮ้ย
เลือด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 
รถจะพังว่ะน้องเอาไอเดีย พี่ว่ามันจะไม่ดีนะ ขอใช้ชีวิตครั้งสุดท้ายไปกับมันละกัน งาน นั่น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 แป้ง
โอ้โห
อุ้ยขอเปลี่ยนขั้นขอเปลี่ยนขั้นนั่นนั่นนี่นี่นี่ อุ้ยรถติดอ้าวเกมครับ มาอยากจะรู้ตึงแค่ไหนวะ
อ้าวเอาดาวดาวดาว
เอามันดาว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  ปึ๊บเฮ้ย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 ซ้ำมันซ้ำมัน เออซ้ำมันซ้ำมัน มันตีเดียวกันเหรอวะเนี่ย เออซ้ำมันซ้ำมัน
ใช่พี่
เออมันสู้กันมันสู้กัน
ยิงโดนสักทีเฮ้ย
เอามันยิงโดนมันอ่ะมันยิงอะไรอ่ะเออ
อ้าวเฮ้ยมันตายรถระเบิด
ไปละเอ้ยมาดิ จะไม่ใช้ปืนนะครับจะไม่ใช้ปืนนะครับ
เมื่อกี้มันตายรถระเบิด
ใช่เหรอ
ใช่
เจอแคนตึงด้วยวัน เดี๋ยววันก็เจอเราเราจะเป็นทูเอง
วัน จะถูก
one two three four five I love you พี่ลงตรงนี้นะพี่จะเอารถ
ใช่อยากได้รถ
ใครกันที่ทำให้ฉันรักระหว่างหารถก็
อุ้ย
เฮ้ย ตรงป้อมตรงป้อมเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยอย่านะ
โอ้ยิงป้อมแม่งครึ่งหลอดมาซ่าน
อย่านะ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 
มันลงมาแล้วพี่
มันลงแล้วเหรอ
ใช่มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันจะวิ่งมาหา
เอาดิจะลองปะล่ะ อ้าว
สวัสดีครับ
ได้เล่นสวัสดีครับวัยรุ่นเฮ้ยตีเป็นมะเนี่ยตีเป็น
อุ้ยติด เอ้ยตูเป็นตูเป็น
เฮ้ย ย่อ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 เออย่อย่หน่อยย่อย่หน่อย ผมมาทำคลิปผมมาทำคลิปผมมาทำคลิปโอเค มาย่อย่หน่อยย่อย่หน่อย
ไปเอารถแล้วเธอแม่ง
พวกผมไม่มีปืนเฮ้ยโอ้ยมันยิงพี่ไป ผู้สาวอย่านะ อย่านะ คนนี้ผมจองแล้วนะ ไม่นะมันจองเราเลยว่ะน้อง โอ้โดนผู้สาวยิงว่ะเสียใจอ่ะแม่ โอ้ตีวันด้วย ดูดิ เอาปืนยิงมันอ้ำ ปัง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 
ใครไม่รู้เนี่ย
ไปค่ายตัวเมื่อกี้ไปค่ายตัวเมื่อกี้
เมื่อกี้อยู่ไหนก็ไม่รู้
ด้านล่างวะด้านล่างวะ
มันแน่
เฮ้ยมีตัวมามีตัวมาด้านหน้าด้านหน้า ยิงมัน ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
เออ
ซ้ำเลย มาดิ
เออดีวะ
เฮ้ยเอาว่าขับรถแต่เจอแรงแกนมาดิ ชนแรงแกนเลยเดี๋ยวไปหารถพวกมอไซค์ดีกว่า
ตบแรงแกละ
ใช่ใช่ใช่เราจะตบแรงแกนด้วยรถเราทำได้มาดิ เฮ้ยมีคนตั้งกระดักระเบิดว่า มันบาเลตแน่เลยวะ
โอ้โหแม่งลง
เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดนะผมไม่ได้พูดนะว่าผมจะตบเกียนผมไม่ได้พูดนะ
เฮ้ยพี่ไอหาไฮไลท์ตัวหาไฮไลท์
อ๋อใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่
รอดมารอดมากลางถนนเลยปะ
มันจะงัดหัวผม
รอด <laughs> รอดวะเดี๋ยวพี่ชนมัน
แม่งเดินตอกแตกตอกแตกเลยพี่
กระต่ายกับเต่าด็อกแดกด็อกแดกเฮ้ย
ผมมาแล้ว
เฮ้ยไฮไลท์หรอไฮไลท์หรอ
ไฮไลท์พี่
เฮ้ยไม่ใช่ไฮไลท์ตัวเดิม
วันวัน
มาดิมาดิโอ้ ขอโทษเพื่อนอย่ากูขอโทษอย่า
เอาชนชน
เฮ้ยจน ไม่นะ แปนแต่นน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 น
ปืน
น เฮ้ยฮู้ฮู้
ทำไมจะมาเจอ
ขอโทษเฮ้ยมันแรงแกนเนี่ยเห็นปะ
ตัวเดิม
ยูบอกแล้วแรงแกน
แรงกินโอ้โหเจอแรงแกน
เมื่อกี้ว่าผมไม่ได้พูดจะตบแรงแกนนะฮะอันนั้นมันเป็นแค่แบบเราพูดเล่นๆเฉยๆเนาะเราพูดเล่นๆเราพูดเล่นๆใช
ไอตัวผู้หญิงนี่ไงที่มันฆ่าผมเนี่ย่ ยังแกหมดตีเลยอะ
แกหมดตี้เอาเรื่องจัด
ไอ้ตอนนี้มันเป็นใจว่ะหายตัวสักอัน
ใช่ใช่เอาเลยเอาเลยเอาเลย มาเดี๋ยวไปหารถอยู่สักคันก่อน
ไป มีตัวมีตัวพี่มีตัว
ตรงไหนตรงไหน
ถนนพี่เห็นปะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตายตัวนี้ชะตาขาดแล้วน้อง แปดเอาเฮ้ยพี่ชนเอง เฮ้ยมันเกิดอุ้ย เฮ้ยมันยิงพี่มันยิงพี่เฮ้ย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 พี่จะตายน้องพี่จะตาย
ไหม
มาดิ ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง หมายถึงว่าพวกผมไม่ได้ตึงนะครับ
โอ้ AW
อ่ะนะ
ประตูลิฟ
รถพังก่อนแน่เลยว่ะพี่ว่า
ยังไม่พังหรอ
ตื้อดื้อดื้อตึงตื้อดื้อตึง สวัสดีครับสุดสวย
ข้างบนลงไฟฟ้ามีปะเนี่ยรถ
เดี๋ยว
เฮ้ยมีตัวพี่มีตัวซ้าย
ตรงไหนตรงไหน
ขึ้นลงไฟฟ้าแล้วพี่เห็นปะเห็นปะ
ไม่เห็นอ่ะ
ซ้ายซ้ายพี่ซ้ายซ้ายเลี้ยวซ้ายพี่
อ๋อตรงนี้อ๋อ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ไง
หวัดดีสุดหล่อเฮ้ย
ตัวไหนตัวไหน
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันว้าไปมาวะน่ะ ไปแล้วจ้าหมอแอนแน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 น งั้นเอาหาย
ไม่ตีแรงมากอะมีรถ
เฮ้ยวีเลสเดี๋ยวพี่พาเองไปหารถดีกว่าเอามาชนช่วยกัน ตายแน่จะตาขาดแน่ไอ้หนุ่ม
ตาขาดแล้วไอ้หนุ่ม
จะตาขาดละเดี๋ยวไปเอารถก่อน
ทางตกไปเล่นใหม่ซะ
เจอกันหน้าล็อบบี้ ไม่ใช่มันนะหมายถึงเรา มีปะ
ไม่มีรถ
เอาไม่มีรถเหรอขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่มีรถอ่ะ เฮ้ยมีแต่คาเออเก็บเหรียญก่อน
วิตัวนั้นยิงหัวรัวๆเลยว่ะคนหาหายอะไรอ่ะ
ใช่ใช่
ไร้กาดนัก
ไอพี่มีหยอกหยอกหยอก
เฮ้ยพี่มีปะ Roxy 7 Gaming เดี๋ยวเจอกับพวกเรา
ใช่ พี่ล็อกซี่คา
หลอกปี้7เกมเมอร์เฮ้ย
เอ้ย
ไม่ใช่
นี่คือโคตรเฟี้ยวหล่อพี่
อยากเจอแรงแกนว่ะ
เฮียโอ้ยเย่เรียกล้อ ซื้อคาให้แล้วโอ้โห
เอาดิ ลองยศล้อดิโอ้โหไม่ได้เอ้ยมันนี่ไงมันยิงเอ้ยไอตัวไฮไลท์
เอ้ยเอ้ย
ไอตัวไฮไลท์นี่ไง หลังไอวอเป้ง ไปไหนละ
ข้างล่าง
เฮ้ยนี่ไงอ๋อไม่ใช่ ของศพแล้วก็มีตัวด้านล่างด้านหน้าเราด้วยเมื่อกี้พี่ไม่ได้ฆ่ามัน
ใช่ใช่ใช่ ไอตัวด้านบนมันเดินมาหาเราพี่
ตึงตึงตึดึง
สไนด์สไนด์ โอ้ปูด
มันเก็บศพแน่เลย
เอ้ยอยู่นี่ไงพี่ไฮไลท์ข้างล่างเนี่ยสีส้มปะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ เป้ง มันต้องอย่างนั้นแหละ
ไม่ใช่ไฮ
เฮ้ยนี่ไงตัวไฮไลท์พี่จำมันได้
ไลท์
<laughs> ไม่ต้องกลับขึ้นไปไอ้หนุ่มนี่ไงตัวไฮไลท์เนี่ยปืนนี้น่ะปืนแอคเนี่ย เว้ยเว้ย
มีฟ้าอุ้ย
หลบหลบหลบเขาเรียกว่าเป็น ice wall ของรถ
ตลบ โอ้โห
เขาเรียกว่าเป็น ice wall ของรถอุ้ยสไนโว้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 
ไฟเอ็กไอไฟเอ็กไอไฟเอ็ก
เฮ้ยไม่นะน้อง
ตัวกัน
อย่านะอย่านะ
เฮ้ยมีตัวใหม่
เฮ้ยมีตัวเยอะจัง โอ้โอ้เป็นตีเลยอู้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 
เต็มเลยพี่โอ้โห ไปไปไป
หารถก่อนเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันไปแล้วหมอไปเลยเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาเฮ้ยมีตัวนั้นหน้าพี่อู้ ตีเป็นตีเป็นตีเป็น
สปอร์ตอยู่ไหนวะพี่ไม่เห็นสปอร์ตผมไม่เห็นสปอร์ตหรอพี่
อู้ เฮ้ยน้องชายตีเป็นตีเป็นตรงนี้ตีเป็นแล้วมันก็อยู่ในโรงรถมีรถมอเตอร์ไซค์ด้วย
ใช่เหรอ
ใช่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 เดี๋ยวพี่ขี่มอเตอร์ไซค์ชนแม่งเลยตัวนั้นโดนพี่แน่
โอ้ยมันเห็นหมดแล้ว
มันเห็นเองแล้วเหรอ
ขมุยขมุยขมุยขับรถหนีขับรถหนีไปแล้วไปแล้วโอ้โหยิงไม่โดนไม่โดนโดนแล้วโอ้โหโอ้สไนด์สไนด์โดนแล้ว
ขับเวียปะ มอไซค์ใช่ปะ มอไซค์ใช่ปะ โอ้ my god เอ้ยพี่ชนเฮ้ยเพื่อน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 อย่ายิงเราอย่ายิงเราขอร้อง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 เฮ้ยขอร้องอาร์ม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 
มามาขอโทษไม่ไม่ไม่
โอ้แม่ง
ใจร้ายจังหวะ
ไม่นะ โอ้ตีนี้ไม่ให้เราขับรถเลยอ่ะอุตส่าห์เจอมอไซค์แล้วแม่ง
อะไรเนี่ย